สวัสดีครับ อยู่กับผม noono gamerz นะครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกม Headshot <coughs> ป่ะ ลองไปเริ่มดูเลยนะครับ เดี๋ยวขอเข้าแป๊บหนึ่งครับ <coughs> ขอโทษด้วยครับ เจ็บคอไปหน่อย ไม่ค่อยสบายครับ นี่ครับ งั้นเดี๋ยวเราลองไป ลองเล่นเดี๋ยวผมไปส่งกันนะครับ หนึ่งนะครับ โอ้ยเย่ ผมได้ปืนดีนะครับ ผมได้ปืนดี เดี๋ยวต้องแป๊บหนึ่ง นะครับเราต้องรอตั้งยี่สิบ โอ้ดีมากตรงไหนครับ เราลองไปดูกันดีกว่า ลองไปดูกันนะครับ อืม ขอไปอัพก่อนครับ อ่า โอเค อัพแล้ว โอเค นั้นเดี๋ยวเรา อัพแป๊บนะครับ เดี๋ยวตัดคลิปไปตอนอัพเสร็จ โอเค หลังจากที่ผมอัพเสร็จแล้ว ครับไม่นานแล้วครับ ครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว งั้นเราลองไป เออโทษทีครับโทษที ลืมติดตั้งอาวุธ เราจะต้องลองไปดูกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง เอาไปเรียนที่ปืนนี้ ไม่เอา ปืนนี้ครับปึ๊บ ปึ๊บได้ครับ นั่นเดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยดีกว่า เอานี่แล้วกันครับ ไปกันเลยนะครับ โอเคได้แล้ว ไป อาจจะมีเงียบไปหน่อยเพราะผมไม่อยากพูดเยอะนะครับ เฮ้ย มีแหลกมีแหลก โอเค อุ้ยอุ้ยหนีหนีหนี หนีมีหนีครับมีหนีสักหน่อย โอ้เกือบตายครับเกือบ โอ้ my god damn it โอ้ โอ้ย อย่าเพิ่งมาเน็ตหลุดนะเนี่ย ไม่โน ไม่โน อย่าเพิ่งมาเน็ตหลุดนะเฮ้ย อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนพี่เขาอยู่ไหน อ่า มาจากนู่นเนาะ อืม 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 โอ้ แล้วเขาอยู่ไหนโอเค โอ้มีติดขัดเครือข่ายไม่เสถียร ไม่ก็แท้มากเลยครับ โอเคโอเคโอ เฮ้ยอย่าหนีสิครับ เฮ้ยชอบหนีจังเลยเจ๊บเจ๊บเจ๊บ อือ อ้าวบักคำเลย ได้ นัดเดียวก็เฟียวได้ครับ โอเค เป็นนักแคสเกมใหม่ใช่ไหม ถึงเรื่อง แคสเกมรู้ไหมทำไมผมถึงมาแคสเกม อยากคลายเรื่องอารมณ์ที่ผม นี่ พลาดพลาดพลาดไปนิดเดียวเอง โอ้ ไปตรงนู้น อ้าวบักคำแหล เปลี่ยนที่อยู่ได้ โอเคโอเคครับ เหลือแค่คะแนนเดียวครับ ชนะแล้วครับเนี่ย พี่เขาเนี่ยโหดจริงๆนั่นนั่นนั่น เป็นกันแล้วครับ เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนอ้าว ลืมไปตัน เดี๋ยวขอ โอเคทำมาของตัวเองกัน โอเค เย้ผมชนะแล้วครับ นั่นเดี๋ยวไปเล่นอีกตาหนึ่งของพันธมิตรและเดี๋ยวเรา ไป ฉันเดี๋ยวผม ขอล่างลาทุกคนนะครับ ไปไปเล่นเกมสุดท้ายกัน อ่าอยู่ไหนนะโอเคอยู่นี่ครับ โอเค เดี๋ยวผมเลือกตัวละครก่อน นี่ครับนี่ ใช้นี่เลย ใช้นี่ครับ นี่ดีกว่า แล้วก็ ใส่ครบครับ ไปลุยต่อกันเลยนะครับ โอ้หกนาทีแล้ว เจ็ดนาที โอเคโอเค โอเค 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 ผมเล่นมานะ รหัสนี้ มันต้องล็อกอินเฟซบุ๊กครับ นี่รหัสนี้ทำไมทำไมถึงเก่งครับ เพื่อนผมให้ เงอะเลยครับ โอ้เงอะเลยเพื่อน ปิ้วเลยครับ ปิ้วปิ้ว เรียกว่าบาเลต โอ้เจ็บ อ้าเฮือ โอ้ my god damn it เจอบาเลตนั่นหน่อย โอเค โอ้มาแล้วครับ โอ้นั่นแหละครับอันตราย หลบโอ้ยหลบ โทษทีนะพี่หลบได้ โอเค เห็นหัว เห็นหัวต้องจัด เห็นหัวต้องจัด อ้าวตาย โอ้ เป็นอะไรที่ผมกระจอกมากเลย โอเคโอเค จุ๊บโอเค อืม รอไปสักพักหน่อยอืม โอเค เทพเทพเทพเลยเพื่อน โอ้โห มันตายก่อน โอเค โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ